เพราะต้องไม่ลืมว่าช่วงก่อนการเลือกตั้งปี สองห้าหกหก ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ปัจจุบันเป็นประธานคณะก้าวหน้าศูนย์รวมจิตใจสสพรรคก้าวไกลด้อมส้มทั่วประเทศเคยบินไปพบนายใหญ่ที่ดูไบโดยสายข่าวด้านความมั่นคงก็ยืนยันว่ามีการพบกันจริงผ่านการประสานงานของหญิงเหล็กหลังม่านแห่งตระกูลจึงรุ่งเรืองกิจ แม้แต่ธนาธรยังออกมายอมรับทีหลังว่าบินไปพบทักษิณเช่นกันบทสนทนาที่แท้จริงว่าวันดังกล่าวคงไม่สามารถเล็ดลอดออกมาถึงสาธารณชนได้ทั้งหมดแต่ว่ากันว่ามีการหารือถึงดีลลับในการร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลโดยฝ่ายหนึ่งโยนข้อเสนอว่าจะยอมทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง หรือการเคลื่อนไหวเกี่ยวกับสถาบันและจะออกร่างกฎหมายนิรโทษกรรมออกมาซึ่งอาจเหมารวมถึงความผิดของนายใหญ่ด้วยทว่าดีลครั้งนั้นล่มไม่เป็นท่าเมื่อนายใหญ่เซโนเพราะมีดีลพิเศษรอท่าเอาไว้อยู่แล้วหลังเหตุการณ์นั้นทางการเมืองก็เป็นไปอย่างที่เห็นก้าวไกลถูกเขี่ยทิ้งจากการจัดตั้งรัฐบาลเพื่อไทยหวนจูบปากกับพรรคร่วมรัฐบาลเดิมชูเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบจากแรงเซอร์ไพรส์ของอดีตน้องเล็กหวังเอาคืนพี่ใหญ่จึงส่งสัญญาณให้สวในเครือข่ายช่วยโหวตช่วยเศรษฐาเอาคืนจากการเคยโดนเลื่อยขาเก้าอี้เมื่อครั้งมีอำนาจไม่กี่ปีก่อนผ่านมาหกเดือนเศษสมการการเมืองเริ่มเปลี่ยนพรรคภูมิใจไทยในฐานะเสาหลักค้ำยันรัฐบาลชุดนี้เริ่มระส่ำระสายจากกรณีศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้ศักดิ์สยามชิดชอบพ้นจากการเป็นรัฐมนตรีกรณีมีพฤติกรรมซึ่งเห็นได้ว่านอมินีถือหุ้นในห้างจำกัดรับเหมาก่อสร้างและถูกร้องเรียนตรวจสอบว่าเงินบริจาคเข้าพรรคสอบเข้าข่ายได้มาโดยมิชอบต้องถูกยุบพรรคหรือไม่ทำให้สูตรการจัดตั้งรัฐบาลระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลถูกโยนหินถามทางอีกครั้งเนื่องจากในปี สองห้าหกเจ็ด สวจะหมดอำนาจโหวตเลือกนายกเช่นเดียวกันแม้พรรคส้มจะถูกกล่าวหาว่าล้มล้างการปกครองก็ตามแต่บรรดาแกนนำแถวสองแถวสามเตรียมพร้อมก้าวขึ้นมาเป็นกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่หากเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองเกิดขึ้นพรรคอะไรเตรียมพร้อมไว้เช่นกันแต่สถานการณ์เหล่านี้อยู่ภายใต้การจับตาของพรรคฝ่ายอนุรักษ์นิยมเช่นกันจึงไม่แปลกในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ทักษิณมีกระแสข่าวจะได้รับการพักโทษนั้นจะมีการขุดคุ้ยความผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสองขึ้นมาเล่นอีกครั้งโดยสำนวนคดีนี้อยู่ระหว่างรออัยการสูงสุดชี้ขาดในวันที่ สิบ เมษายนนี้เพื่อไทยจำเป็นต้องแก้เกมด้วยการยกระดับพรรคอนุรักษ์นิยมเต็มตัว ขึ้นมาเป็นเสาหลักชูนโยบายด้านประชานิยมที่ได้ผลมาโดยตลอดหากสุดท้ายเกิดอุบัติเหตุกับพรรคภูมิใจไทยถูกยุบบรรดาสสบ้านใหญ่อาจย้ายกลับคืนรังเพื่อหวังกวาดที่นั่งในสภาให้มากที่สุดสู้กับก้าวไกลในฐานะตัวแทนคนรุ่นใหม่เสรีนิยมใหม่หากเกมเป็นไปตามนี้นายใหญ่ได้ทั้งขึ้นทั้งล่องคือข้อแรกได้ขุนพลทางการเมืองมาช่วยเรียกเรตติ้งได้สองเอาคืนศัตรูเก่าที่แค้นฝังหุ่นกันมานับทศวรรษเพราะฝ่ายอนุรักษ์นิยมรับรู้ได้เป็นอย่างดีว่าความ popular ของพรรคการเมืองในปัจจุบันไม่สามารถจูงใจคนรุ่นใหม่มานิยมชมชอบได้เลย big name ค่ายส้มรับรู้สถานการณ์มาได้สักระยะแล้วเช่นกันจึงเดินแคมเปญปักธงทุกจังหวัดโดยกลุ่มเพื่อนเอกเชื้อเชิญบ้านใหญ่ในหลายจังหวัดเข้าสังกัดสีส้มหวังส่งชิงเก้าอี้นายกอบจ ที่จะเกิดการเลือกตั้งช่วงปลายปีนี้ดังนั้นศึกการเลือกนายกอบจ อาจเป็นหนึ่งในฐานชี้วัดความนิยมระหว่างพรรคอนุรักษ์นิยมกับพรรคเสรีนิยมใหม่ก็เป็นได้ถึงคราวที่การเมืองไทยกลับมาสู่ยุคสองขั้วอีกครั้งแต่คราวนี้เปลี่ยนจากสีแดงปะทะสีฟ้าเป็นสีแดงปะทะสีส้มและความขัดแย้งทางการเมืองยังคงดำเนินต่อไปอย่างไม่สิ้นสุดบทสรุปสุดท้ายของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรต้องรอติดตามอย่ากระพริบตา